ภูผาหิน เวอร์จิล ฟานไดค์ เย้า นี่คือเสียงของโด้ซี่เป้ อยากดูบอลแบบสดจัดๆชัดๆทั้งใจ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ไป แอท ดี เอ็น ดี บี ก่อนบอลเตะ เดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้ แฟนบอลสายแซะบอกว่าก็ไม่อะไรมาก โดนเนิร์ฟเป็นว่าเล่น บางคนแซวหนัก เรียกว่าเดอะมอง แต่ปีนี้แกร่างทองว่ะ ยากที่จะดวลจัดๆกองหน้าระดับท็อปยังต้องคิดหนักเพื่อหาทางเอาชนะจะตัวใหญ่อย่างกับยักษ์สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ในสนามทั่วไปใหญ่กว่าทุกคน สูงกว่าทุกคนพลิกอย่างไว อ่านเกมเหมือนคนจบป.โทมาอ่านแบบเรียนกอไก่ สมองก็ประมวลผลปรี๊ดจัดอย่างกับ Intel Processor สั่งการบงการเกมรับกระชับแน่นตับ ปฏิกิริยาเทพจัด เข้าสกัดแบบถึงใจ แม่นยำ วางบอลได้ไม่ขี้เร ยืนตำแหน่งแบบนั้นบอกตรงๆ ไม่ได้แดกแกหรอก เมื่อแกลงประจำการนั่นคือความมั่นใจไทยคู่ด้วยกระติดบัฟเล่นดีตามเฉย ผลงานระดับ A บวก ความเป็นผู้นำระดับกัปตัน เกมบุกรุกมา สองต่อหนึ่ง ฟานไดพร้อมรบ ตั้งแต่มาหงก็ยกระดับเกมรับไม่หยุด นี่คือกองหลังที่ไมเคิลโอเว่นบอกว่าดีที่สุดตลอดกาล มันคือบารมีที่สั่งสมมานานหลายต่อหลายปี เป็นยอดกองหลังที่ครบเครื่องสุดของวงการฟุตบอล กองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่ง เท่าที่ลิเวอร์พูลเคยมีมา อยากดูเวอร์จิล ฟานไดค์ลงเล่นแบบสดจัดๆชัดๆทั้งใจ ดูฟรีๆไม่ต้องเสียรายเดือนที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ไป แอท ดี เอ็น ดี บี ก่อนบอลเตะ เดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้